สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านคะ ดิฉันนางสาวไลลา ลาสคู วันนี้จะพาทุกคนมาฟังเรื่องเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หรือว่าภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าดื่มเหล้าแล้วอายุยืนค่ะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมกินเหล้าแล้วจะอายุยืน มาฟังกันเลยค่ะ นานมาแล้วนะคะ มีตาคนนึงค่ะ แกชอบดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แล้วก็บาปบุญแกก็ไม่เคยทำค่ะ แต่แกนะคะมีความตั้งใจว่าเนี่ยอยากเห็นลูกชายตนเองนะคะ บวชสักครั้งในชีวิตค่ะก่อนที่แกจะตาย แต่ด้วยความที่แกนะคะ อายุวัยห้าสิบแล้วนะคะ แล้วก็ร่างกายสภาพร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ แกก็เลยได้สั่งเสีย ภรรยาและลูกตนเองว่า ถ้าแกตายไปนะคะ ให้เอาเหล้าสัก สองสาม ขวดนะคะ ใส่ลงไปข้างโลงค่ะ เผื่อเผื่อที่เวลาแกหิวนะคะ จะได้ เอ่อเอามาดื่มได้ค่ะ เมื่อแกถึงปรโลกแล้วนะคะ ยมบาลก็ได้ถามแกว่าทำไมถึงชอบดื่มเหล้านักล่ะ เหล้ามันอร่อยขนาดนั้นเชียวหรือ เมื่อชายคนนั้นได้ยินนะคะ ก็ได้ตอบกับยมบาลว่าท่านต้องลองเองนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าในโลกมนุษย์เนี่ยไม่มีอะไรอร่อยเท่าเหล้าอีกแล้วค่ะ ยมบาลได้ยินดังนั้นนะคะ ก็หัวเราะชอบใจค่ะว่าทำไมมันอร่อยขนาดนั้น ยมบาลก็เลยตอบชายคนนั้นไปว่า ที่นี่เป็นโลกนรกนะคะ ไม่มีเอ่อไม่มีเหล้าไม่มีสุราให้ลองชิมหรอก แต่ถ้ามีโอกาสได้ลอง ยมบาลก็อยากลองเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าชายคนนั้นเนี่ยโม้หรือโอ้อวดหรือไม่ อย่างที่ชายคนนั้นพูดหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะ ชายคนนั้นก็นึกขึ้นได้ค่ะว่าตนเองนะคะ เอาเหล้ามาอยู่สัก สองสาม ขวด ก็เลยได้ถามยมบาลยมบาลว่าจะชิมหรือไม่ เพราะว่าตนเองได้พกมาด้วย ด้วยความที่ยมบาลนะคะ อยากรู้ค่ะ ก็ได้ชิมนะคะ ตอนแรกก็ชิมนิดนึงค่ะ สักพักเริ่มติดใจในรสชาตินะคะ ก็ได้ชิมเป็น สองสาม ขวดค่ะ ทำให้ยมบาลนะคะ ได้เมาในที่สุดค่ะ และยมบาลนะคะ ก็เลยเห็นใจชายคนนั้นเป็นพิเศษค่ะ จึงได้ถามชายคนนั้นว่ามีอะไรให้ช่วยหรือไม่ ถ้ามีอะไรช่วยนะคะ บอกได้เลยค่ะ เพราะยมบาลเนี่ยจะช่วยเอง อะไรพอช่วยได้ก็จะช่วยนะคะ ยม เอ่อ ชายคนนั้นก็เลยบอกยมบาลว่า เนี่ยตนเองอยาก อยากเห็นลูกชายเนี่ยบวชสักครั้งในชีวิตก่อนตายขอเพิ่มอายุเป็นอีกหนึ่งปีหรือได้หรือไม่ จะรีบไปจัดงานบวชให้ลูกชายนะคะ ยมบาลนะคะ ด้วยความมึนเมาแล้วค่ะ ก็เลยได้เพิ่มอายุให้นะคะ เป็นหนึ่งอีกหนึ่งปีนะคะ แต่ด้วยความที่เมาแล้วค่ะ ก็ลืมลบเลขศูนย์ค่ะ แล้วก็เพิ่มเป็น อ่า ห้าร้อยหนึ่งปีไปนะคะ เมื่อชายคนนั้นนะคะ ได้ลงมาใช้ชีวิตต่อนะคะ ก็รีบจัดงานบวชให้ลูกชายอย่างเร็วที่สุดค่ะ แล้วก็พอลูกชายบวชเสร็จนะคะ จิต เอ่อ สิ้นสุดความตั้งใจของตนเองแล้วนะคะ ก็ได้รอวันตายของตนเองค่ะ แต่ก็ไม่ตายสักทีค่ะ จนลูกหลานเหลนนะคะ ได้เสียชีวิตกันไปหมดแล้วค่ะ ชายคนนั้นนะคะ ก็ได้อยู่อย่างความทุกข์ทรมานใจมากค่ะ เพราะว่าได้เห็นคนที่รักนะคะ ตายไปอย่างต่อหน้าต่อตาทีละคนสองคนค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าเหล้าไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ